มา โค้กพร้อม โอเค สดชื่นกันหน่อย โอเคครับ ทำถามว่าทำไมไม่ผมทำไมไม่ผมเปิดหน้า เปิดแบบ ไม่ใช่เด็แบบหมายถึงแบบ แบบใส่หน้ากากแล้วก็มาพูดออกมาพูดนะครับ เพราะว่าหน้ากากของผมนั้นมันแตก มันเชือกมันขาดแหละ ผมก็เลยต้อง อัดแบบนี้ มันเสียงกินในไมค์ครับเลย เดี๋ยวผมอ้อย สดชื่นก็โอเค ขอทำคลิป โอเค ผมจะไปทำคลิปแล้ว บาย เอ็กซ์ ดี